ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟค่ะ คือเครื่องไม่ได้สูงเลยเนาะ สามารถตั้งค่าน้ำได้ค่ะ คือมันจะแบบหมุนนิดเดียวค่ะ เห็นไหม ยกถอดประกอบอะไรต่ออะไรง่าย ๆเลย สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟค่ะสำหรับเครื่องชงกาแฟวันนี้ที่เน่จะรีวิวนะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟที่ต้องบอกเลยว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านกาแฟแบบขายวันละ สองถึงสามร้อย แก้ว แต่เครื่องราคาแบบหลักแสนต้นๆต้นๆต้นๆแบบนี้นะคะ คือต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยสมรรถนะบวกกับราคาเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟ iberital ค่ะ iberital เป็นเครื่องชงกาแฟที่ผลิตจากประเทศสเปนนะคะ อาจจะด้วยความที่เขาผลิตจากสเปนนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ราคาเนี่ยดูไม่แรงมากนะคะสำหรับรุ่น iberital ที่เน่จะรีวิววันนี้ก็คือรุ่น IB7 ค่ะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสำหรับ iberital รุ่น IB7 เน่ขออนุญาตเรียกว่า IB7 เฉยๆแล้วกันเนาะจะได้สั้นๆค่ะ เขาจะมีสีทั้งหมดอยู่สี่สีนะคะ มีสีขาว มีสีแดง มีสีดำ มีสีฟ้าออกแนวฟ้าทะเลแบบนั้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะด้วยเครื่องด้วยสีสันของเขาเนี่ยค่ะ IB7 เลยกลายเป็นเครื่องชงกาแฟที่ขายดีสุดๆเลย อันนี้พูดจริงเลยนะ เป็นเครื่องชงกาแฟที่ขายดีมากค่ะ ด้วยราคาที่แบบว่ารับได้ แล้วก็ด้วยสเปคที่แบบโอ้โหเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวได้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ IB7 รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟที่เราเห็นเนี่ย จะเห็นเลยว่าไซส์ออกแนวมินิมอลนะคะ ก็คือจะมีขนาดความกว้างเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เอาเลขกลมๆเนาะ แล้วก็ความลึกของเครื่องนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะ สี่สิบหกเซนติเมตรแบบนี้เลยนะคะ ที่นั่นแสดงว่าเราจะเห็นเลยว่าความสูงของเขา สี่สิบหกเซนติเมตรเนี่ย คือเครื่องไม่ได้สูงเลยเนาะเหตุผลหลักเลยนะคะที่ IB7 เนี่ยเครื่องเขาตั้งใจทำมาให้สูงแค่นี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการให้เกิดการสื่อสารระหว่างบาริสต้าคนชงกับลูกค้านะคะ ว่าแบบเฮ้ยลูกค้าอยากจะคุยอะไรเพราะเดี๋ยวนี้เป็นโลกที่แบบว่าเหมือนลูกค้าก็จะมีความรู้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วลูกค้าก็จะชอบถามเราเนาะว่าแบบอันนี้เป็นอะไรเมล็ดกาแฟแบบไหนชอบแบบหวานมากหวานน้อยชอบอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยค่ะเรียกว่ามันคือเป็นเป็นจุดที่ทำให้พอเราได้สื่อสารกันพอได้พูดคุยกันเนี่ยค่ะลูกค้าก็จะมีความรู้สึกกันเองกับร้านกาแฟของเราเนาะทีนี้พอเครื่องนี้เขาก็เลยแบบทำมาเพื่อตอบโจทย์ของการ communication หรือว่าการติดต่อสื่อสารนั่นเองค่ะ ให้บาริสต้าได้คุยกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น มีการเห็นหน้ากันไม่ใช่แบบโอ้โหเครื่องแบบบังมิดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะคะ น้ำหนักที่มาก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังนะคะ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ อันนี้เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้รวมน้ำในหม้อต้มนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากไม่ได้เบาไปอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยค่ะ เป็นวัสดุที่ทำมาจากสแตนเลสล้วนๆเลย เป็นสแตนเลส steel แบบล้วนๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเคาะตรงไหนนะคะ คือสแตนเลสทั้งเครื่องเลย แล้วก็มาทำสีอย่างที่บอกนะคะ สีสีก็เลือกเอาเนาะว่าร้านเราน่าจะเหมาะกับสีอะไรนะคะ ทีนี้พอเป็นสแตนเลสค่ะนั่นหมายถึงความทนทานเนาะ ความแข็งแรงทนทานค่ะ ทั้งแบบไม่เกิดสนิมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่าใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องที่เราเห็นแล้วว่าความสูงเขาเนี่ยก็คือแค่นี้เอง แล้วเขาก็จะมีตัวตะแกรงอันนี้ออกมาค่ะ ตะแกรงอันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับอะไร ก็คือตะแกรงอันนี้สำหรับว่าเราวางเราเนี่ยจะวางแก้วกาแฟกันอยู่ข้างบนเครื่องถูกไหมคะ ข้างบนเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวตะแกรงเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ มาแถมมาให้เราด้วยนะ เพื่อที่ว่าแก้วเราจะได้ไม่ไปขูดขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่หลังเครื่องนะ เราวางเพื่อให้แก้วกาแฟของเราเนี่ยค่ะ ร้อน เรียกว่าเป็นการ warm แก้ว แก้วกาแฟเราร้อน เวลามาใส่น้ำกาแฟ น้ำกาแฟเราจะได้ไม่สูญเสียอุณหภูมินะคะ ถ้าเกิดแก้วเราเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวพอมาใส่กาแฟ กาแฟเราก็จะเย็นถูกปะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะก็คือเรียกว่าให้แก้วกาแฟเราสามารถวางได้ แล้วมีตะแกรงกั้นจะได้แบบไม่ไม่เผลอไผลหล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็เรียกว่ามันก็เป็นดีไซน์ด้วยเนาะทีนี้ค่ะ เครื่องรุ่นนี้เนี่ย ไอ บี เจ็ด เป็นเครื่องชงกาแฟที่เป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อน หรือว่าเป็นระบบ Heat Exchange นะคะ หม้อต้มของเขาเมื่อกี้เนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าแบบ สิบจุดห้า ลิตรนะคะ นั่นแสดงว่าการชงต่อเนื่องของเขาเนี่ยค่ะ สบายๆเลยนะคะ เราจะชงวันหนึ่งสองร้อยแก้ว สามร้อยแก้วนี่ถือได้ว่าสบายๆเลย เพราะว่าหม้อต้มมันใหญ่ ใหญ่ขนาดมาตรฐานของเครื่องชงกาแฟที่เป็นแบบรุ่นสองหัวสามหัวทั่วๆไปเลยอย่างนั้นนะคะกำลังไฟของเขานะคะ ก็ไม่ได้มากมายก่ายกองนะคะกำลังไฟจะอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน วัตต์เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าก็ไม่ได้แบบกินไฟมากเนาะลืมบอกไปค่ะหม้อต้ม สิบจุดห้า ลิตรของเขาเป็นหม้อต้มทองแดงนะอ่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรียกว่าก็คือถือได้ว่าเป็นหม้อต้มมาตรฐานแหละสำหรับเครื่องชงกาแฟที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นปั๊มโรตารี่ก็คือเรียกว่าเรียกว่าเป็นสเปคของเครื่องใหญ่ๆทั่วๆไปเลยว่างั้นเนาะแรงดันสูงสุดของเขานะคะ ก็คือจะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาร์นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นแรงดันสูงสุดของเครื่องรุ่นนี้ค่ะ เรามาดูหน้าตาของเขากันค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเครื่องของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีหน้าตาตามนี้ก็คือว่าจะมีปุ่มนะคะสองฝั่งเพราะว่าเป็นสองหัวกรุ๊ปเนาะเขาเป็นเครื่องชงแบบ semi-automatic นะคะ หรือว่ากึ่งอัตโนมัติคำว่ากึ่งอัตโนมัติคืออะไรก็คือว่าสามารถตั้งค่าน้ำได้ค่ะอ่ะ สมมติว่าด้านนี้กดปุ่มนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหยุดเองค่ะอ่ะ อันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถทำงานง่ายนะคะ เราตั้งค่าน้ำไปเลยค่ะ เราต้องการน้ำที่แบบว่าหนึ่งออนสองออนสามออนหรืออะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เราเราจะตั้งอะไรก็ได้ค่ะ สี่ปุ่มเนี้ยมีมาให้เราตั้งนะคะสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีปุ่มตรงกลางเนี่ยค่ะ รูป Wi-Fi คว่ำเนี่ยนะคะ จริงๆเขาเป็นรูปอะไรไม่รู้นะเน่เน่เรียก Wi-Fi คว่ำแล้วกัน อันนี้นะคะรูป Wi-Fi คว่ำเนี่ยค่ะก็คือเป็นปุ่มเหมือนกับแบบเป็น manual นะคะ คือเปิดไปเนี่ยเขาจะไม่หยุดเอง เราต้องหยุดเขานะคะนี่ค่ะ ก็เรียกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ทั้งสองฝั่งเลย เราจะตั้งให้เหมือนกันหรือจะตั้งให้ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่เราเลยนะคะ บางคนก็โหสารพัดสูตรสารพัดแก้วเนาะแต่ตั้งไม่เหมือนกันก็ใช้ได้ค่ะ หรือจะเป็นแบบกาแฟหัวหนึ่งชาหัวหนึ่งอ๋อแล้วแต่เลย ทีนี้ค่ะ หัวกรุ๊ปของเขาเป็นขนาด ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นเป็นขนาดมาตรฐานอีกเหมือนกันนะคะ สำหรับด้ามชงกาแฟที่มีมากับเครื่องค่ะ ก็จะเป็นด้ามชงแบบสองเป็นสองด้ามแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเป็นด้ามชงที่เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานเลยค่ะ แล้วก็ดูทรงด้ามชงเขาถือว่าสวยนะคะ นี่สวยนะ เห็นปะด้ามชงของเขานะคะ ก็จะมีแบรนด์อยู่ข้างข้างใต้เห็นป่ะอ่าเห็นไหมสวยงามนะคะ แล้วก็หนักหน่วงเอาการค่ะ เพราะว่าก็คือทำจากเหล็กเลยนะคะ เป็นเมทัลเป็นเหล็กเลยค่ะ ทีนี้นะคะด้ามชงเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เราสองด้าม คือน้ำไหลหนึ่งทาง น้ำไหลสองทางนะคะ ตัวบาสเกตที่ให้มาค่ะที่ให้เราใส่กาแฟเนี่ย portafilter เนี่ยนะคะไอ้เจ้าสองด้ามเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบหนึ่งช็อตสองช็อตเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีฝาตันมาให้เราด้วยนะคะนี่เป็นฝาตันที่สำหรับเวลาที่เรา back flush หรือว่าล้างเครื่องนะคะ แบบนั้นเลยก็เพราะฉะนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบค่ะ สำหรับเครื่องชงรุ่นนี้นะคะ อย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่มีมาแค่สองด้ามเนี่ยค่ะ ถ้าเวลาที่เราใช้งานจริงๆ อันนี้ก็บางทีบางท่านอาจจะมีความรู้สึกอยากได้เพิ่มอีกด้ามหนึ่งก็ซื้อเพิ่มเอานะคะสำหรับอยากได้แบบว่าเออเป็นด้ามชงน้ำไหลสองทางเพิ่มอีกด้ามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบชงสองแบบเวลาลูกค้าสั่งกาแฟเย็นสองหัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเออสามารถซื้อด้ามชงเพิ่มได้นะคะ ทีนี้ค่ะจากตัว ปุ่มนะคะที่เราสามารถตั้งค่าน้ำได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีท่อน้ำร้อนให้เราหนึ่งท่อค่ะ ก็เปิดง่ายๆเลยนะคะ เป็นน็อตหมุนแบบง่ายๆเลยเห็นไหมคะไม่ต้องหมุนเยอะหมุนแยะไม่ต้องหมุนมากมายค่ะ หมุนแค่นี้เลยเห็นไหมคะน้ำก็ตรงดิ่งออกมาจากหม้อต้มของเราให้เลยเห็นไหมคะนี่ค่ะ คือได้ว่ามันใช้งานง่ายเห็นไหมคือมันมันไม่เยอะอะเนี่ยค่ะมันไม่ต้องแบบหมุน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 อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวก้าน steam นมนะคะก้าน steam นมเนี่ยค่ะก็มีมาให้เราสองฝั่งเนาะสองด้านเรียกว่าถนัดซ้ายใช้ซ้ายถนัดขวาใช้ขวากันได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับน็อตหมุนของก้าน steam นมนะคะ ก็คือมันจะแบบหมุนนิดเดียวค่ะ เห็นไหม คือมันมันทำให้เราทำงานง่ายอะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยอยากทำฟองนมง่าย ๆนะคะเรียกว่าเนี่ยเครื่องนี้คือเห็นไหมคือเขาหมุนแบบ นิดเดียวเลยอะเนี่ยเห็นไหมคะคือไม่ต้องหมุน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 นะคะเออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราแบบคือหมุนแล้วก็รีบมาจับตัว pitcher เนี่ยค่ะได้ง่ายแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบบสำหรับหน้าตาของเขาก็ประมาณนี้เลยนะคะ มีถาดรองน้ำทิ้งที่เป็นสแตนเลสนะคะ บอกแล้วว่าสแตนเลสทั้งเครื่องนะคะ ถาดรองน้ำทิ้งก็เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะแบบยกยกถอดประกอบอะไรต่ออะไรง่าย ๆเลยนะคะอ่า แล้วก็มีถาดตรงนี้แยกไปค่ะเผื่อบางทีเราอาจจะแบบอยากทำความสะอาดอะไรก็ว่าไปนะคะก็เรียกว่าแข็งแรงทนทานค่ะว่าอย่างนั้นนะคะอ่า ก็สำหรับเครื่องชง ไอ บี เซเว่น รุ่นนี้นะคะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่คือสำหรับร้านที่แบบไม่ได้อยากลงทุนเยอะแต่อยากได้เครื่องที่แบบว่ามีสมรรถนะดีๆหรือร้านที่ออกแนวสไตล์มินิมอลหรือแบบว่าเอ่ออยากให้คือร้านเราดูน่ารักน่ารักอะค่ะเนี่ยว่าเครื่องรุ่นนี้เหมาะเลยเนาะเพราะว่าสีที่เขามีมาให้ก็แบบสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอ่ะวันนี้นะคะเนี่ยก็มารีวิวให้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวนี้จะมาใช้งานให้ดูนะคะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าหากว่าใครสนใจหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาที่ ไลน์ ได้นะคะ at sign Oriental Coffee ค่ะนะคะหรือว่าโทรมาถามดูก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า หก เก้า เก้า หก สอง นะคะมาโทรมาถามรายละเอียดของเครื่องนี้ได้เลยค่ะบอกได้เลยค่ะว่าเครื่องนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะเพราะว่าราคาเบามากๆเลยแล้วก็สมรรถนะดีมากๆเลยวันนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับการรีวิวเครื่องชงกาแฟแบบมินิมอลแต่สมรรถนะแบบสุดยอดอย่างนี้เลยค่ะเน่ก็มารีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะกับ ไอ บี เซเว่น ค่ะถ้ายังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันนะคะขอบคุณมากค่ะ